Q and A พี่มีเมียน้อยกี่คน เออ จะเอาไงกูเนี่ยอ่ะนี่จะให้กูบ้านอยากได้เลยหรือ ก็ต้องกราบสวัสดีชาวสาวกเด็กเกมนักเรียนไทยทั้งหลายบนโลกใบนี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้ครับก็อยู่กับรายการ SKD_TV หรือผมเจ้าอาร์ตเจ้ากาคอนเอ็มเหมือนเดิมครับตบมือ นะครับผมก็เป็นคลิปที่ทุกคนอาจจะรอคอยหรือไม่รอคอยหรือรอคอยหรือไม่รอคอยอ่ะไม่รู้อ่ะแยกแยะกันเองถ้าคนที่รอดูคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รอคลิป
Okay.
Q and A อี พี สองนะครับนะแล้วก็ตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่วงรายการ Q and A กล้าถามกล้าตอบนั่นเองนะครับตบมืออีกที นะครับผมก็ตอนนี้ครับพี่ย้ายเซตลงมาถ่ายข้างล่างนะครับเพราะว่าคอมพี่อยู่ด้านล่างนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวพี่เข้าไปใน YouTube พี่ก่อนนะ ก็โอเคนะครับที่ตอนนี้นะครับก็คือตั้งแต่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับพี่ก็ไม่ได้เข้าไปอ่านเลยนะรอรอทำรออ่านวันนี้วันเดียวแล้วก็ถ่ายอ่าเริ่มจากคำถามแรกกันก่อนเลยนะครับจากคุณริมลุเหรอ ใช่ไหม ริมลุนะไม่รู้ว่าอ่านออกหรือไม่ออกนะครับตกภาษาไทยนะผมก็น้องเขาถามมาว่าถ้าจะไปซื้อข้าวมันไก่ต้องไปซื้อที่ไหนครับ แถวบ้านพี่ก็อยู่เอ่อใกล้ๆเซเว่นนะฮะนะเขาออกไปหน้าปากซอยบ้านพี่ก็เนี่ยข้างๆเซเว่นเลยนะครับผมนะข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มนะอ่าพี่ก็ซื้อมากินเกือบทุกวันนะครับผมนะ เจอคำถามแรกถึงกับปวดหัวเลยทีเดียว ไปคำถามที่สองครับไปคำถามที่สองนะครับจากน้อง S I R ฟุก เอฟ เอฟ นะครับผมนะ Q and A ใครน่าสงสารใน ดี เอ็น เอ ครับน่าสงสารเหรอ ถ้า ถ้าที่พี่มองนะคือพี่เป็นคนที่พี่เป็นหัวแคนของ ดี เอ็น เอ Spider Esport ครับพี่ก็เป็นเอ่อเป็นหัวแคนนะครับพี่ก็ เป็นแบบเป็นเขาอยู่แคนนี้เขาอยู่กันเป็นครอบครัวนะพี่ก็สงสารทุกคนแหละที่พี่ตอนนี้ก็ที่มีสงสารนะครับก็คือสงสารน้องจังนะครับผมนะน้องจังที่เอ่ออยู่ในแคนพี่มานานแล้วแต่ว่าคือรหัสเขาเล่นไม่ได้นะครับผมรหัสเขาเล่นไม่ได้ไม่ใช่ว่าเชิงเล่นไม่ได้คือพ่อกับแม่เขาน้องเขาไม่ให้เล่นนะครับพ่อกับแม่น้องเขาไม่ให้เล่นนะครับเนื่องจากการเอ่อเนื่องจากการซ้อมครับน้องเขาอาจจะซ้อมหนักเกินไปหรือว่าซ้อมไม่รู้เวลาจนพ่อกับแม่เขาต้องให้เลิกเล่นเกมนะครับผมก็ซึ่งกับพี่ก็สงสารน้องตรงนี้อยู่นะครับก็ถ้าอยู่แคนอื่นนะครับเขาก็คงเตะไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าพี่ปล่อยน้องจัง มาเป็นเดือนแล้วนะครับ จะเดือนแล้วนั่นแหละนะ ก็ปล่อยน้องเขามาเป็นเดือนแล้วดูซิว่าน้องเขาจะกลับมาหรือเปล่าถ้าไม่กลับมาก็พี่ก็ต้องทำใจเตะออกนะเพราะว่ามันเป็นกฎของแคนด้วย แต่ว่าพี่ก็ปล่อยว่า พี่ก็บอกให้น้องเขารีบกลับมาให้ทันนะผมแต่ถ้าน้องเขากลับมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ตอนที่แม่เขาให้เล่นนะครับครอบครัวเขาไม่ได้ไม่เข้าใจกับน้องเขานะครับ ไม่เป็นไรครับอ่ะนี่แหละครับน้องจังเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดแล้วกันในตอนนี้ครับ ไปคำถามต่อไปกันเลยครับผม คำถามที่สามนะครับผมจากน้อง อืมอ่านว่าอะไรวะ โอ เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ เอ บี ซี นะ ขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะนะ เขาถามมาว่าครับ Q แอนด์ เอ คิดว่าจะมีเพลงใหม่มาอีกไหมครับ แล้วจะมีอีกเมื่อไหร่ อ๋อคำถามนี้น่าสนใจดีนะ ก็เพลงพี่นะครับ ตอนนี้ที่เอ่อพี่ทำมานะครับ แต่งเองนะครับ แล้วก็ทำบีทด้วยนะครับ ผมก็เอ่อตอนนี้มีอยู่สองเพลงนะครับ ก็คือเพลงเอ่อพี่ยกให้หนูทั้งใจนะ แล้วก็เอ่อเพลงเอ่อจีบเธอได้ไหมนะครับ เป็นเพลงล่าสุดที่พี่ทำมานะครับ ผมก็เพลงเอ่อพี่ยกให้หนูไปทั้งใจครับ ตอนนี้ครับห้าร้อยกว่าวิวนะครับ ก็ซึ่งกราบขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้าไปฟังนะครับนะ แต่ว่าพี่ก็รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับส่วนตัวพี่นะครับ เพลงพี่ยกให้หนูไปทั้งใจ พี่ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อเมื่อพี่ไม่มีเครื่องพวกที่อัดเสียงทำไมค์หรือว่าไมค์อัดเสียงหรืออะไรเหมือนคนอื่นเขาทำกันนะครับ พี่มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือทำมาจากโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับผมนะ ทุกคนต้องเข้าใจพี่หน่อยนะครับ แต่ว่าพอเพลงที่สองครับเป็นเพลงจีบเธอได้ไหมนะครับ ก็พี่ก็เริ่มไปแบบศึกษาการทำมันนี่ก็เสียงดีขึ้นนะครับ หลังจากพี่คลิปพี่เอ่อเพลงพี่ยกให้หนูล้างใจนะครับ เสียงพี่จะดังไปกว่าดนตรีนะครับเพราะตอนนี้ก็เสียงรู้สึกว่าเท่ากัน แล้วก็ร้องได้พอดีพอดีแต่ทำไมคนดูน้อยๆนะครับ ผมก็เข้ามาดูหน่อยนะ นะเออพี่ก็ พยายามจะทำแล้วกัน แต่ว่าถามว่าจะมีอีกไหมก็มีอีกแน่นอนครับอ่ะพี่อ่ะพี่บอกเลยว่าจะมีมีอีกเพลงแน่นอน อาจจะมีมาเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะพี่เป็นคนที่ชอบแต่งเพลงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ งานเยอะ นะคลิปที่ถ่ายทุกวันนี้ก็เอ่อทำเองตัดเองลงเองนะครับ ผมยังไม่มีทีมงานนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ดีมากครับสำหรับคำถามนี้ครับ ไปคำถามที่สามเลยไป let's go เอาละครับคำถามที่สี่นะครับผมคำถามที่สี่นะครับ จากน้องแพรจุดชลดานะครับผมนะ ก็เอ่อทุกคนอาจจะคุณคุณชื่อนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเป็น เอฟ ซี พี่นะครับนะไม่ใช่เอ่อหวานใจพี่นะครับนะแต่ต่อให้หวานใจพี่อาจจะชื่อแพรแต่ไม่ใช่น้องคนนี้นะครับผมก็เป็น เอฟ ซี พี่นะครับผม <laughs> ก็น้องก็ถามมาว่านะครับพี่อาร์ตจะพาแฟนมาเปิดตัวเมื่อไหร่คะ ก็เอ่อน่าจะเปิดตัว ตอนอาจจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่พาไปทัวร์โรงเรียนของพี่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะทำคลิปที่เกี่ยวกับเอ่อพาแฟนพี่ไปเที่ยว หรือว่าทำอะไรกับแฟนกับกับแฟนพี่นะครับผมก็รอดูแล้วกันนะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ อาจจะแบบโควิดหมดนะ แต่ไม่รู้ว่าโควิดจะหมดให้กูเมื่อไหร่นะก็ซึ่งคิดถึงโรงเรียนมากเลยแทบอยากจะกอดโรงเรียนอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไปนะใครได้คิดถึงโรงเรียนเหมือนพี่นะครับ ก็กดกดไลค์พี่คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมนะ ก็ไปไปคำถามต่อไปกันเลย let's go คำถามต่อไปนะครับ ก็ถามมาจากน้อง เอช เอฟ เอฟ นะครับผมเขาน้องก็ถามมาว่า พี่อาร์ตมีแฟนกี่คนครับ ก็เอ่อมีคนเดียวนะนะมีคนเดียวนะเกิดมาคนใจเดียวก็รักเดียว รักเดียวใจเดียวนะครับผมไม่มีใครนอกเหนือจากนี้แต่ถ้าถามเรื่องแฟนเก่าก็เอ้ยไม่ตอบดีกว่าเพราะว่าน้องก็ถามมาแค่พี่มีแฟนกี่คนน้องเขาไม่ถามว่ามีแฟนเก่าหรือเปล่านะอ่ะนะโอเคนั้นไปคำถามต่อไปดีกว่านะเดี๋ยวบ้านกูแตกนะครับผมไป คำถามที่เจ็ดนะครับผมก็น้องก็ถามมาว่า Q แอนด์ เอ พี่มีเมียน้อยกี่คน อ่า คือ อยากจะรู้ว่า เอ่อ อยากให้บ้านกูแตกมากเหรอ <laughs> ไม่อยากให้บ้านที่แตกมากหรือไง ก็คือไม่มีนะครับผมที่ไม่มีนะมีแค่คนเดียวนะครับผมนะก็บอกอยู่ว่ามีคนเดียวรักเดียวใจเดียวนะไม่มีนอกเหนือจากนี้นะครับผมถ้ามีก็ ไม่รู้สิ <laughs> เอาเอาเป็นว่าไม่มีนะครับผมอ่ะ อ่ะรีบไปรีบรีบใจคำถามดีกว่าก่อนที่บ้านกูจะแตกนะครับเอาไป มาคำถามที่เจ็ดนะครับผมจากน้องออฟก๊อตนะครับผมเขาถามมาว่าพี่เคยบอกเลิกแฟนไหมครับอยากรู้จริงๆครับอ่านด้วยนะครับผมอ่าอ่านอยู่แล้วครับบอกแล้วว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเคยบอกเลิกแฟนไหม อันนี้พี่ไม่เคยนะครับผมทะเลาะกันให้ตายก็ไม่เคยที่จะคิดที่จะปล่อยมือกันนะครับผมเพราะว่า คือไอ้พวกที่มันทะเลาะทะเลาะกันแล้วมันบอกเลิกกันเนี่ยคือไอ้พวกที่เขาเรียกว่าพี่ขอเรียกว่ารักแบบเด็กๆดีกว่านะ เขาเรียกรักแบบเด็กๆคือหาเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องก็ทะเลาะกันแล้วก็จะเลิกเลิกอย่างเดียวนะครับใช้คำ คำนี้อย่างเดียวที่แบบว่าเป็นการตัดสินว่าใครจะชนะหรือแพ้นะครับที่ซึ่งพี่เห็นมาเยอะมากก็พี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่ทะเลาะกันให้ตายแทบจะกัด กัดกัดหูกัดหาแบบจะต่อยกันให้ได้แบบตีกันให้ตาย อันนี้ก็ยังไม่เลิกกันนะครับผมถ้าถามว่าทะเลาะกันไหมก็เคยทะเลาะกันบ่อยนะครับผมทะเลาะกับแฟนพี่ก็ทะเลาะกันบ่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งกันนะครับก็ รักนะครับ
君の虜になってしまう。
คำถามต่อไปคำถามที่สิบครับถามจากน้อง อะไรวะเนี่ย พี่ขอสะกดแล้วกันนะครับน้อง O N I King Q น้อง Q หรืออะไรสักอย่างนี้แหละนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะก็ขออภัยนะครับผมน้องถามมาว่าครับพี่มีเมียน้อยกี่คนครับไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อกี้เพิ่งจะถามไม่ใช่ไหม ไม่มี อ่ะ ไม่มี ใครจะไม่มีล่ะก็บอกคอหมูย่างนะ ไม่มีนะครับพี่ไม่มีเมียน้อยนะครับผมนะ อ่าไม่มีเมียน้อยแต่มีแฟนหลายคนเฮ้ยไม่ใช่แฟนนี่คือพัดลมนี่พัดลมเออมีพัดลมหลายตัวอยู่ที่บ้านเอออะไรกันถามจังเลยมึงเลิกถามได้ไหมคำถามเนี่ยกูจะตีกันตายเพราะมึงนี่แหละ เอาไปคำถามต่อไปกันเลยครับ let's go ปึ๊บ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  อ่า นี่ครับก็ Q แอนด์ เอ นะครับที่เปิดโอ้ยผม Q แอนด์ เอ นะครับที่เปิดให้ถามได้หลายรอบนะครับไม่ได้ถามแค่คำถามเดียวนะครับผมถามจากน้องคนเดิมเลยนะครับผมจากน้อง N สอง สี่ R F F นะครับผมที่อ่านอย่างนี้นะถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยนะครับผมก็ถามว่า Q แอนด์ เอ พี่ว่าจะได้รหัสพี่คืนไหมครับ ถ้ารหัสก็เป็นรหัส Free Fire ใช่ไหมก็มันจะมีอยู่รหัสหนึ่งนะครับที่เป็นรหัสหัวแคนนะครับผมเป็นรหัส ดี เอ็น เอ อาร์ เอ ยู เอ นะครับผม นะเป็นเป็นรหัสหัวแคนนะครับผมเป็นรหัสที่พี่รักมากๆแต่ว่าโดนแบนไปนะครับพร้อมกับ Facebook พี่นะครับ Facebook ที่โดนโดนแบนแล้วก็แก้ไม่ได้นะครับผมเพิ่งพี่ไม่รู้ว่าพี่ไปทำอะไรเขานักหนาสาหัสนะครับผมว่าแบนสามสิบวันก็คือแก้ไม่ได้แล้วก็ไปเลยนะครับผม ก็รหัสนี้พี่หมดไปกันสี่หมื่นครับผมนะ สี่หมื่นเลยนะ หมดไปสี่หมื่นเลยเหรอ <laughs> นะทุกคนอาจจะหาว่าพี่ขี้โม้นะครับแต่ว่าที่พี่บอกกล้าการันตีได้เลยว่าทำไมพี่ถึงหมดสี่หมื่นนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ทุกคนได้ดูครับพวกยูไดพวกพี่ปิมโคงพวก ต้นกล้า หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับหนึ่งสี่หนึ่งสองหรือว่า เอ็ม เอ็น เจ นะครับผมก็เขาเขาแตะเขาแบบเขาเติมเพชรแบบ wallet นะครับผมเติมทีละสิบบอก็ได้เป็นพันเพชรแล้วอ่ะเออแต่ว่าพี่เติมเป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่าพี่เป็นคนที่ไม่ใช้ wallet นะพี่ไม่พี่บอกเลยว่าพี่ไม่ใช้ wallet พี่ใช้เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกบัตรเซเว่น <laughs> เติมแบบกากๆเลยแบบตังค์สดเลยอ่ะทุกคนคือพี่แบบเติมทีแบบ เยอะเยอะจริงแบบคือรหัสนั้นมีคือพี่พี่เป็นพี่แบบของแรเยอะอะจริงๆมีทั้งบูเฟดากอนมีเอ่ออะไรวะ เอ็ม พี เอ็ม พี คอปบ้า หมัดไซตามะท่าไซตามะหมวกหัวบาวันนะแล้วก็ไอ้อะชุด แรงไอชุดชุดอะไรวะชุดสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมชุดสิทธิ์ขั้นสูงพี่เต็มเลยแล้วถ้าทุกคนได้ได้ไปดูนะครับรหัสพี่จะขั้นทองหมดเลยนะครับผมนะรหัสพี่ขั้นทองหมดเลย นะแล้วก็ skin ปอก skin ปืนสกาชมพูถาวรเอ่อ เอ เค ถาวร อะไรลูก เยอะแยะแล้วก็ซองควงดีแท็กถาวรเยอะแยะนะครับผมแล้วก็มีไอวอเอ่อ ไอวอ ไอวอลเยอะไอวอลมีจำได้มีประมาณแปดเก้าลูกสิบลูกระเบิดมีอีกยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดลูกอ่ะเออนะ ก็รวมๆแล้ว skin ปืนพี่ที่พี่นับได้นะรวมทั้งหมดทั้งกระทะทั้งอะไรนั้นน่าจะมีประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยกระบอกสามร้อยถึงสี่ร้อยอันนะหรือไม่ก็เกือบห้าร้อยอ่ะที่จำได้นะหรือเปล่านะก็จำไม่ได้แล้วไม่เล่นนานก็คิดถึงนะคิดถึงรหัสนี้อยู่ดังแค่ไหน โอเคไม่เป็นไรมากนะก็มันไม่กลับมาแล้วอ่ะเราจะทำอะไรก็ไม่ได้นะอ่ะไปคำถามต่อไปกันดีกว่าไป ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบ Q แอนด์ เอ กล้าถามกล้าตอบนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับว่าชอบนะครับผมก็หมดแล้วสำหรับคำถามนะอืมก็ไปดูเพิ่มได้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆที่ลงเลยครับลงปุ๊บดูปั๊บนะครับผมนะไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมนะ อ่าโอเคไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิมครับอ่าขอพูดซ้ำอีกรอบแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ทำคลิปพวกนี้ต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ SKD หรือว่าพี่อาร์ตขอลาไปก่อนสวัสดีครับรักทุกคนที่ติดตามนะครับ
Bring back the summer.